จี้ทางขึ้น
เอามา ขึ้นมาตั้ง
ผมอยู่ที่ทางขึ้น
มาเดี๋ยวพักหน่อย
ขวางเหรอ สั้นเนาะ
มาด่วนเลย
มันมีรถตู้ มีรถตู้จอดอยู่หน้าปากทางนั่น
หรือว่าสะเก็ดไม้
ใช้สะเก็ดไหลไว้ ต้องใช้นั่นไหลมานะ
เดี๋ยว
เอาแขนแกงอได้ก่อ เออ ได้อยู่ครับเฮ้ย
ห้ามพลาดเด้อ ฟังกูตามกันเด้อ
เป่งเบลเลอร์ละตัง
ระวังไว้ให้ละ
โอ้ นี่หนามนี่ ระวังนะนี่ บึ้จะเอาหลำเอามือมากำเลยเนี่ยนะ
ขาวพื้นนะ
เขาไม่สะท้อนนี่จะ มันสะท้อนจากตอไปเนาะ
ไม่ มันสะท้อน บุกกับอะไร บุกกับเก่ามาฟักบริษไม่ติด
เออ ถ้าที่แล้วไม่ดีไหนเนาะ
เดี๋ยวใส่แค่นั้นน่ะไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาล